สวัสดีค่ะ ลูกศรจากมารวยมอเตอร์สาขาพิษณุโลกค่ะสำหรับวันนี้นะคะ ลูกศรจะนำเสนอเป็นเจ้า Isuzu D-Max Cab นะคะ รุ่นนี้เป็นตัว S ปี สองพันสิบเก้า เครื่องยนต์ หนึ่งจุดเก้า นะคะ บอกเลยว่าเลขไมล์ใช้งานมาน้อยมากนะคะ ใช้งานมาอยู่ที่ สามหมื่นเก้าพัน กว่าโลเท่านั้น ใครที่กำลังมองหา Isuzu หน้าหล่อๆแบบนี้นะคะ บอกเลยว่าต้องจัดแล้วนะคะ ค่างวดเริ่มต้นอยู่ที่ เจ็ดพันหนึ่งร้อย กว่าบาทเท่านั้นนะคะ รับ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ หนึ่งปีแรกไปเลย เพื่อเป็นการไม่เสียเวลาเดี๋ยวเราไปรับชมตัวรถเลยค่ะ ค่ะเรามารับชมการโฉมด้านหน้าเลยนะคะสำหรับโฉมด้านหน้านะคะของเขาก็จะมาพร้อมกับกระจังหน้าโครเมียมนะคะ ตัวนี้ได้โฉมหน้าแต่งเป็นสเทลให้เลยนะคะ กระจังหน้าของเขาโครเมียมสีดำนะคะ ก็คือมีเส้นโครเมียมยาวๆให้ด้วยนะคะ โลโก้อีซูซุสีแดงอยู่ทางด้าน
จัดหนักจัดเต็มกับมารวยมอเตอร์ ขับฟรี เก้าสิบ วัน หรือเลือกรับเงินกลับ หนึ่งแสน บาท พร้อมโปรโมชั่น ช่วยผ่อนอีก เจ็ด เดือน หรือรับดอกเบี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นาน สามร้อยหกสิบห้า วัน สอบถามเพิ่มเติมได้ที่ Facebook YouTube มารวยมอเตอร์รถยนต์มือสอง หรือ ไลน์ มารวยมอเตอร์ หรือโทรหาก้อยได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด ศูนย์ สี่ ห้า ห้า หก สาม หก สี่
นะคะมาพร้อมกับสเกิร์ตนะคะ ชุดของสเทลมีไฟตัดหมอกให้พร้อมนะคะโฉมไฟหน้าก็จะเป็นโฉมไฟแบบนี้เลยนะคะ สวยงามมากนะคะอ่ะเดี๋ยวเรามารับชมทางด้านข้างนะสำหรับด้านข้างนะคะ ตัวนี้มาพร้อมกับล้อแม็กแต่งนะคะแม็กใหม่ยางใหม่ให้ไปเลยค่ะ มาพร้อมกับอะแดปเตอร์สีแดงมีน็อตล้อให้พร้อมเลยนะคะ ใครที่สนใจเป็นอีซูซุกระบะแคปใส่แม็กจัดทรงมาแล้วนะคะ ตัวนี้ไม่ผิดหวังเป็นอย่างแน่นอน เดี๋ยวเราไปชมต่อทางด้านท้ายเลยค่ะ ค่ะสำหรับด้านท้ายนะคะของเขานะคะก็จะมีค้ำป้ายทะเบียนให้ด้วยตัวนี้นะคะ เป็นค้ำป้ายทะเบียนของไทยเทเลยลูกค้าค่ะ ตัวนี้บอกเลยว่าสภาพสวยจริงๆ รับประกันเลยว่ารถนะคะ ไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำสวมซากตัดต่อมันเป็นอย่างแน่นอนอ่ะเดี๋ยวเราจะให้ดูเส้นตะเข็บกันแบบชัดๆเลยนะคะ นี่เลยนะคะ ตัวอ่าอาร์คนะคะคืออยู่ครบหมดนะคะ เส้นตะเข็บฝาท้ายนะคะ เดิมๆหมดเลยนะคะ ลูกค้าจ๋านี่เลยนะคะ เส้นตะเข็บตรงกระบะนะคะ เดิมๆสวยๆแบบนี้เลยพิเศษสำหรับลูกค้าที่จองผ่านคลิปวิดีโอนี้นะคะ จอง หนึ่งพัน บาทเท่านั้นนะคะ เราจะแถมแม็ก liner ให้เลยนะคะ ลูกค้าค่ะแถมแม็ก liner ให้พร้อมเลยป่ะเดี๋ยวเราไปรับชมทางด้านภายในของตัวรถต่อเลยค่ะ ค่ะเดี๋ยวสอนจะพามารับชมภายในของเจ้า Isuzu Cab หนึ่งจุดเก้า ปี สิบเก้า กันนะคะ เดี๋ยวเรามารับชมภายในกันเลยค่ะ บอกเลยว่ากว้างมากนะ คือสอนก็เป็นคนหนึ่งที่อวบนะลูกค้าค่ะ แต่พอเข้าไปนั่งนะคะ บอกเลยว่าสบายมาก อ่าเรามาชมทางด้านตรงเบาะแคปของเขาก่อนดีกว่า คือเบาะแคปของเขานะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นแบบว่าเบาะหนังนะคะ ตัดกับสีดำสีแดงแล้วมีที่พิงให้แบบนี้ด้วยนะคะ นี่เลย ภายในของเรานะคะซักเบาะซักพรมมาเป็นอย่างดีนะคะเบาะกำมะหยี่เราหุ้มซีลแบบนี้ให้ทุกคันเลย และที่สำคัญนะคะ ลูกค้าดูนี่นะคะ ตัวนี้นะคะที่บังแดดนะลูกค้าทั้งสองฝั่งเลยนะคะ คือยังไม่ได้แกะออกจากศูนย์เลย คืออันเนี้ยคือมาจากศูนย์เลยนะคะ ลูกค้าจ๋ามาจากศูนย์นะ นี่นะ ใช่มาแบบนี้เลยนะคะ คือของเขาใหม่เอี่ยมมากสภาพคือสวยสดสอนการันตีเลยค่ะ ว่ารถไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำสวมซากตัดต่อมาเป็นอย่างแน่นอนนะคะ การันตีเลยนะคะว่าคันนี้นะคะ สวยจริงได้ไปไม่ผิดหวังเป็นอย่างแน่นอน สภาพนะคะ เดิมๆเลยเราแต่งแค่ลงแม็กนะคะ ลงแม็กจัดทรงนะคะ เราก็อันนี้แบบว่ามีอ่าเป็นแต่งเกียร์ตรงพวงมาลัยหัวเกียร์ให้ด้วยนะคะ ตรงคอนโซลคือแบบว่าไม่มีรอยเปื้อนคราบสติกเกอร์ใดๆเลย ลูกค้าจ๋าคือใหม่เอี่ยมจริง ๆนะคะอ่ะเดี๋ยวเราจะพามาชมเลขไมล์นะคะ ลูกค้าสำหรับเลขไมล์นะคะ ตัวนี้ที่สอนบอกตอนต้นคลิปนะคะ คือไมล์น้อยมากพิเศษจริงๆสำหรับคันนี้รถมือเดียวเจ้าของเดียวนะคะ เลขไมล์ใช้งานมาอยู่ที่ สามหมื่นเจ็ดพัน กว่าโลเท่านั้น บอกเลยใครได้คันนี้นะคะ เหมือนถูกหวยค่ะ เหมือนถูกหวยลูกค้าไม่ต้องไปซื้อหวยแล้ว คุ้มค่าจริงๆ ตัวนี้นะคะ เป็นระบบไฟฟ้านะคะ กระจกของเราก็จะปรับด้วยไฟฟ้าแบบนี้เลยลูกค้าค่ะ แล้วก็กุญแจนะคะ ให้เป็นกุญแจรีโมทแบบนี้เลยค่ะ เดี๋ยวเราไปรับชมทางด้านหน้าภายในห้องเครื่องต่อเลยจ้า ค่ะสำหรับทางห้องเครื่องนะคะ นี่เลยเครื่องเรานะคะ ใหม่เอี่ยมสวยแบบนี้เลยนะคะ เราล้างเครื่องทำความสะอาดเป็นอย่างดีและที่สำคัญนะคะ ของเหลวเปลี่ยนถ่ายให้หมดแล้ว น้ำมันเครื่องน้ำมันเกียร์น้ำมันเฟืองนะคะ บริษัทเราเปลี่ยนถ่ายให้หมดเลย ลูกค้าใช้งานไป หนึ่งหมื่น โลแล้วค่อยไปเปลี่ยนถ่ายนะคะสำหรับตัวนี้นะคะมีระบบเบรก เอ บี เอส ให้นะคะ อยู่ทางด้านนี้เลย ระบบเบรกนะคะจากศูนย์นะคะ มีรอยอาร์คนะคะ สีจากโรงงานครบแบบชัดเจนนะคะ แล้วนี่เลยนะคะ ฝากระโปรงนะคะ คือเดิมๆนะคะ ฝากระโปรงเดิมเลยนะ จากโรงงานเลยนะคะ ไม่ได้เปลี่ยนฝากระโปรงมาใหม่นะคะ ตะเข็บนี่คือสวยเรียบเนียนทุกจุดเลยนะคะ หัวน็อตเดิมๆหมดเลย เดี๋ยวเราจะพามาชมทางด้านแผ่นเพจนะคะ นี่เลยแผ่นเพจของเรานะคะ สวยนะคะ ตัวอักขระตัวเลขคือแบบว่าเรียงกันอยู่แบบนี้ครบหมดนะคะ แล้วที่สำคัญนะคะ ลูกค้าจ๋า ตัวเนี้ยถุงหุ้มแผ่นเพจยังไม่ได้แกะเลยคือพิเศษมากๆ ใครที่กำลังมองหา Isuzu D-Max Cab นะคะ อยากได้เครื่อง หนึ่งจุดเก้า สำหรับตัวนี้ต้องจัดเลยค่ะ ค่ะป้าเดี๋ยวสอนจะแจ้งโปรโมชั่นแล้วก็ราคากันต่อเลยจ้า ค่ะสำหรับราคาเจ้า Isuzu D-Max Cab ปี สองพันสิบเก้า คันนี้นะคะ ราคาอยู่ที่ ห้าแสนห้าหมื่นแปดพัน บาทเท่านั้นบอกเลยว่าราคาไม่แรงเลย ได้ชุดแต่งหน้าสเทลแบบนี้ไมล์วิ่งอยู่ สามหมื่นเจ็ดพัน กว่าโลเท่านั้นนะคะ และที่สำคัญเป็นรถเจ้าของเดียวมือเดียวนะคะ ลูกค้าท่านใดที่กำลังมองหาอยู่นะคะ สอนมีโปรโมชั่นมาฝากนะคะ จองวันนี้ หนึ่งคันนะคะ เหลือเงินกลับบ้าน หนึ่งแสน บาทนะคะสำหรับใครที่สนใจอยากจะฟรีดาวน์นะคะ พิเศษมากเลยนะคะสำหรับคันนี้ลูกค้ามนุษย์เงินเดือน หรือเป็นลูกค้าเกษตรกรนะคะ สอนให้ฟรีดาวน์ได้เลยนะคะ ไม่ต้องใช้เงินออกรถสักบาท ค่าจัดค่าโอนดูแลให้ฟรีหมดเลยจ้า ตัวนี้นะคะ ผ่อนเริ่มต้นนะคะอยู่ที่ เจ็ดพันหนึ่งร้อย กว่าบาทเท่านั้นนะคะ รับ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ หนึ่งปีแรกกันไปเลยค่ะ ปีแรกนะคะ เรา support ดอกเบี้ยให้นะคะ หรือใครที่อยากได้ขับฟรี สาม เดือนนะคะ เราก็ยังมีอยู่นะคะ โปรโมชั่นของเราบอกเลยว่าจุมาก และพิเศษกว่านั้นมีดอกเบี้ยพิเศษถูกเท่าป้ายแดงนะคะ ดอกเบี้ยของเราเริ่มต้นอยู่ที่ สองบาทจุดเจ็ดสิบเก้า สตางค์เท่านั้นนะคะสำหรับใครที่สนใจนะคะ ก็ทักไปในใต้คลิปวิดีโอนี้ได้เลยนะคะ เดี๋ยวมีน้องแอดมินคอยให้รายละเอียดอย่างชัดเจนนะคะสำหรับวันนี้นะคะฝากคุณลูกค้าทุกท่านนะคะ ฝากกดติดตามเพจ Facebook YouTube ของมารวยมอเตอร์รถยนต์มือสอง หรือจะโทรหาลูกศรได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า เจ็ด สาม สอง ศูนย์ ศูนย์ สอง หากคุณลูกค้ากำลังมองหารถสวยคุณภาพดี เรารอคุณอยู่ที่มารวยมอเตอร์นะคะ สวัสดีค่ะ